สวัสดีครับ FC มื้อนี้กะสิมาแชร์ความรู้หรือว่าเล่าเรื่องประสบการณ์การกรีดยางในช่วงฤดูแล้งในช่วงเปิดหน้ายางใหม่เนาะครับ FC กะในช่วงยางที่เปิดหน้าใหม่ มันกะจะบ่ค่อยออกนะครับ FC มันจะเป็นแบบว่าออกบ่หลายเนาะครับ อย่างเช่นของผมก็เพิ่งได้เต็มถ้วย บางต้นเต็มบางต้นก็บ่เต็มนะครับ ก็นี่ก็ได้ประมาณ10คืนครับ10มีดนะครับ FC ก็ บ่ต้อง วิตกกังวลครับยางในช่วง อันต้นฝนในช่วงฤดูแล้งนี่ครับมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ FC ที่เฮ็ดให้น้ำยางเขายังบ่ออก ปัจจัยอันดับแรกก็คืออากาศยังร้อนแรงเนาะครับ อากาศยังร้อนแรง มันก็ยางเขาก็ยังบ่ออก คืออุณหภูมิยังบ่ได้เนาะครับ กลางเว็นร้อนกลางคืนก็ได้แค่24-25องศาเนี่ยออกก็ออกบ่หลาย แต่ข้อดีของมันก็คือ น้ำยางสิข้นนะครับ น้ำยางเปอร์เซ็นต์สิสูงนะครับ FC มัน ถ้ามันออกหน่อย ปัจจัยตัวที่2ที่ให้ยางออกหน่อยก็คือ สภาพ ใบนะครับ FC ใบของเขานั่นก็คือยังแตกใบอ่อน มาเบิ่งนอกสวนครับ ใบของเขายังแตกใบอ่อน เขาก็เลยยังไปเลี้ยงยอด นะครับ ถ้ายางแตกใบอ่อน ยางนะสิยังบ่ออกเต็มที่น้ำยางสิยังบ่ออกเต็มที่นะครับ มาเบิ่งนอกสวนครับ ยางเขาแตกใบอ่อน ครับ ครับนะ ยางแตกใบอ่อนกำลังสิแก่ ครับ แตกใบอ่อนเต็มเลยนี่ก็เฮ็ดให้น้ำยางเขายังบ่ออกเต็มที่นะครับ เพราะว่าเขายังเลี้ยงยอดของเขาอยู่ พอใบเขาแก่ๆน้ำยางเขาสิกลับคืนมา มันก็สิเริ่มออก พอดีก็สิเข้า หน้าฝนแบบ ชุ่มฉ่ำแบบเต็มๆฝนก็สิมาแบบเต็มที่ ถ้าใบยางสุดที่2เขาแก่นะครับ FC อันดับ3ก็คือหมากครับ น้ำยางก็ยังเลี้ยงหมากอีกส่วนหนึ่งครับ หมากก็เฮ็ดให้ น้ำยางบ่ออกคือกัน เพราะว่าน้ำยางก็ยังเลี้ยงหมากอยู่ครับ ถ้าใบยางเขาแก่อากาศ เย็นลงกว่านี้นะครับเนาะเข้าฤดูฝนสิช่วง ฝนตกดีๆหรือว่าช่วงอากาศเริ่มเย็นนะครับ กรกฎาคมสิงหาครับ อากาศดีใบยางก็แก่ หมากก็หล่นหมากก็แตกหล่น สุดยอดเลยครับบัดนี้น้ำยางเขาจะกลับมาสมบูรณ์เต็มที่ ยางที่สมบูรณ์ก็จะออกหลายครับ FC มันเป็นปัจจัยของมัน ปัจจัย 2-3 ปัจจัยในช่วงฤดูการกรีดต้นฝนนะครับ เราบ่ต้องเป็นห่วงครับ FC เฮาตีกรีดกินประคองไปซะก่อนนะครับ เฮากรีดกินประคองไปก่อน บ่ต้องคิดหยังหลาย เอาพออยู่ได้ไปก่อน เฮากรีดเอาเปอร์เซ็นต์ดีๆไปซะก่อนนะครับ ช่วงนี้มันก็ราคาดีพร้อม เฮากรีดประคอง น้ำหนักมันก็ดีพร้อมนะครับ มันออกน้อย รอโอกาสใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาสมบูรณ์ มันก็จะกลับมาออก ยางเสียบมีดครับ ยาง 10 คืน ครับผม เฮาก็ใจเย็นนะครับ ยางพาราเฮากินแบบยาวๆ กินแบบนานๆ เฮาบ่ต้องฟ้าวรีบเร่ง กรีดกระตุ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขากิน พอเข้าช่วงอากาศเย็น หมากใบก็แก่ หมากก็หล่น ยางเฮาสิกลับคืนมาออกแบบสมบูรณ์เต็มที่คือเก่าครับ นี่แหละครับ ปัจจัยของมัน ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับ ปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่ให้ยางเฮายังบ่ออกในช่วงฤดูแล้งนี่ครับ ก็คลิปนี้ก็คือขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็สิมาแชร์ความรู้หรือว่าเล่าเรื่องประสบการณ์การกรีดยางในช่วงฤดูแล้ง ในช่วงเปิดหน้ายางใหม่เนาะครับ FC ก็ในช่วงยางที่เปิดหน้าใหม่ มันก็จะบ่ค่อยออกนะครับ FC มันจะเป็นแบบว่าออกบ่หลายเนาะครับ อย่างเช่นของผมก็เพิ่งได้เต็มถ้วย บางต้นเต็ม บางต้นก็บ่เต็มนะครับ ก็นี่ก็ได้ประมาณ 10 คืนครับ 10 มีดนะครับ FC ก็บ่ต้องวิตกกังวลครับ ยางในช่วงต้นฝนในช่วงฤดูแล้งนี่ครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ FC ที่เฮ็ดให้น้ำยางเฮายังบ่ออก ปัจจัยอันดับแรกก็คืออากาศยังร้อนแฮงเนาะครับ อากาศยังร้อนแฮง มันก็ยางเฮาก็ยังบ่ออก คืออุณหภูมิยังบ่ได้เนาะครับ กลางเว็นร้อน กลางคืนก็ได้แค่ 24 25 องศาเนี่ย ออกก็ออกบ่หลาย แต่ข้อดีของมันก็คือ น้ำยางสิข้นนะครับ น้ำยางเปอร์เซ็นต์สิสูงนะครับ FC ถ้ามันออกน้อย ปัจจัยตัวที่สองที่เฮ็ดให้ยางออกน้อยก็คือ สภาพใบนะครับ FC ใบของเขานั่นก็คือยังแตกใบอ่อน มาเบิ่งนอกสวนครับ ใบของเขายังแตกใบอ่อน เขาก็เลยยังไปเลี้ยงยอดนะครับ ถ้ายางแตกใบอ่อน ยางนะสิยังบ่ออกเต็มที่ น้ำยางสิยังบ่ออกเต็มที่นะครับ มาเบิ่งนอกสวนครับ ยางเขาแตกใบอ่อน ครับ FC ครับนะ ยางแตกใบอ่อนกำลังสิแก่ครับ แตกใบอ่อนเต็มเลย นี่ก็เฮ็ดให้น้ำยางเฮายังบ่ออกเต็มที่นะครับ เพราะว่าเขายังเลี้ยงยอดของเขาอยู่ พอใบเขาแก่ๆ น้ำยางเฮาสิกลับคืนมา มันก็สิเริ่มออก พอดีก็สิเข้าหน้าฝนแบบชุ่มฉ่ำแบบเต็มๆ ฝนก็สิมาแบบเต็มที่ ถ้าใบยางชุดที่สองเฮาแก่นะครับ ครับ FC อันดับสามก็คือหมากครับ น้ำยางก็ยังเลี้ยงหมากอีกส่วนหนึ่งครับ หมากก็เฮ็ดให้น้ำยางบ่ออกคือกัน เพราะว่าน้ำยางก็ยังเลี้ยงหมากอยู่ครับ ถ้าใบยางเฮาแก่ อากาศเย็นลงกว่านี้นะครับเนาะ เข้าฤดูฝนสิ ช่วงฝนตกดีๆ หรือว่าช่วงอากาศเริ่มเย็นนะครับ กรกฎาสิงหานี่ครับ อากาศดี ใบยางก็แก่ หมากก็หล่น หมากก็แตกหล่น สุดยอดเลยครับ บัดนี้น้ำยางเฮาสิกลับมาสมบูรณ์เต็มที่ ยางที่สมบูรณ์ก็สิออกหลายครับ FC มันเป็นปัจจัยของมัน ปัจจัยสองสาม